คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติทัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ผมมาเลยลูก
สาธุภมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอธิวลังกยาจาทาสันติทาสัตตะประจักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะ ชา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
เจริญพร วสุล พ้นพ้น จากมา ทุรส เนจะขอ เปรียบเรียงขอฝากแต่เพียงเป็นคำอวยพรบทบาลีว่า สัพพี ติโย จงตั้งมโน เป็นอธิษฐานให้มีความสุขเอ่ย เอ่ย เก่ง ให้มีความสุข ทุกทุกท่าน ดังคำสองชั้นมากล่าวอวยพรก็ให้อายุวันโน สุขโค ยืนนา นจงมีแด่ท่าน บรรดาที่มา ให้รำให้รวยและถูกหวยและกันทุกงวดความเจ็บความปวดอย่ามีกำกาย
ขอให้คุณโยมมาทุกท่านจงมารับเอาพรจากฉันเสียก่อนเป็นพรสำคัญ
ให้มีเงินทองมากรองเต็มทา ให้มีเงินตานับเป็นตันตาละให้ท่านมีโชคไปถึงโลกพระจันทร์ให้มีเรือกำปั่น วิ่งไปไทยเป
รวยแหวนเพชรคนละเจ็ด กลัดขอให้มีเรือ สมบัตินะให้มีสมบัติก็ไปจนท่วมบอมเบย์
หรือจะหากิน ในถิ่นทะเล ให้มีเรือตั้งเก เรือเมเรือโย
หรือจะหากินในทางทำไร
น
หรือไทยนาขอให้ได้ข้าวปลา เอาไว้เรือขายให้รวยเบาค่าช้างม้าวัวควาย ให้เป็นเจ้านายขึ้นชื่อลือชา
กุศลวันนี้ที่โยมนักธรรมมาขอจงติดตามให้ทันตาเห็นให้โยมจงปลอดรอดความลำเค็ญและความทุกข์อย่าเข็นอย่าเบียดเบียนโย
ความทุกข์อย่าได้
ม
ความคาย ก็อย่าได้ของความทุกข์เศร้ามองจงได้ปลดกันเสียความทุกข์ใหญ่น้อยมันลอยเร่มเกวียนขอ ให้หมุนเวียนได้ผ่านเลยไป ว่าอิทธิตังเอ เอ ว่าอิทธิตังเอาเราปะ ทิตัง ให้สมดังที่โยมได้ปรารถนา สิทธิทุกสุขได้โยมจงไร้โรคา เมื่อทิ้ง ชีวา ให้ได้ไปอยู่กันบน วิมาน
เกิดเป็นมนุษย์ ที่สุด ประเสริฐในนายได้เกิดกันมาชาติหนึ่ง ขโมยทำผิดและเราไปหาที่พึ่งจะต้องจมก้นบึ้งไปลงบ่อ อา
โม หัง สิ่ง ทั้งสามนี้ขอเปรียบความไปเหมือนดังไฟ ให้เอาปัญญา ตัดพาลงไป สติตั้งไว้ มันเตือนปัญญา
จงมา ที่นี้คิดตั้งมโน ชัยโย นิโส มนาสิการตึกมันตรองในสังขา รุเวทนานิโรธานิจา
เป็นของอาศัยถึงอยู่ชั่วคราวไม่นานประเดี๋ยวก็เน่าหมดไปทั้งเนื้อหนัง
นาทยา ที่ทุก มาบุกรอข้า โอกายังนมันไม่ยังยืนโย
รูปร่างน้อยๆน่าทัศนากำลังโสภา แต่แต่งโ
นาทยา ที่โกกลาวทุกมาส่งละมันจะยืนยงแล้วก็มันไม่สักกี่วัน
ประเดียวสิ้นเดือน เดียวสิ้นเดือนเดียวสิ้นปีโอภา ทั้งสิ่งนะย่อม แตกทานรูปเวทนา สัญญา สังขารแก่ตามเดือนวันโยมจงเร่งสังวร
สังขารไม่คอยโยมอย่าปล่อยวันว่า อีกหน่อยเดือนนั้นน่าจะเป็นเหยื่อนอนระหว่างเจ็ดวันและสังขารเป็นบ่อนมีแต่หมูนอนและจะชอนและจะชาย
จิรังตวัตยังกายโย ตายแล้วก็แข็งโด เหมือนท่อนไม้ เม็ดนอนา นอจะขาดใจตายแล้วเราจะได้ อะไรเป็นสมบัติและเสบียง
ที่อยู่ ที่ไหน ทำไว้เถิดท่านละกาคุณสุลทานจงมันสเวงถึงใคร เขาว่าโยมอย่าว่า ละแวงละศีลทานกันแกล้ง ชวา
จะต้องวิธีเราได้เห็นว่าพุทธะนี่เป็นศาสนา ในวันข้างหน้า
ถึงข่าวที่ว่านลงไปขาดชีวัน
อำนาจศีลทาน จะได้ช่วย ประหาร
คนเรา เกิดมาแล้วก็ต้องตายวายชีวาว่า ไม่มีใครหรอกที่จะสามารถอยู่กันได้เป็นหมื่นเป็นแสน อายุไม่ถึงร้อยต่างถอยรักกลับเดินแดน ทิ้งซากศพไว้รกรื้นปัตตภี อย่า อย่าทำตัวให้ชั่วเหม็น ใครก็เหม็นเดินผ่านเราเรายังบ่นว่ามาอีกแล้วไอ้คนพี่ผีเนี่ย ถึงอยู่ไปก็ไม่มีใครเขาว่าดี ไม่เคยมีคนสรรเสริญเจริญพร เป็นคนดีและเป็นที่น่าสนใจยิ่ง จะเป็นสิ่งเชิดหน้าอุทาหรณ์ แม้ชีวิตปลิดปงลงม้วยมอน ชื่อกระชอนคงอยู่ตลอดไป เราเกิดมาในชาตินี้เราจะอยู่ก็ดีตายก็ดีถ้าเราคิดว่าเกิดมาชาตินี้เรามีประโยชน์ ก่อนที่เราจะตายขอให้สร้างคุณงามความดีฝากเข้าไว้ให้คนเบื้องหลังได้กล่าวคำชมนิยมกันไม่ลืม ขอความสุขความเจริญบังเกิดมีแด่คณะศรัทธาบรรดาญาติโยมพ่อคุณแม่ขาพ่อมหาจำเริญ ผู้ใจบุญผู้ใจกุศลทุกคนทุกท่านคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนที่ ได้ร่วมกันจัดงานเทศ เพื่อที่จะได้สมทบทุน เข้ามา สร้างฐานพระพุทธรูปหน้าเสาธงของโรงเรียนบ้านไร่พิทยาคม ตลอดไปจนถึงคณะกรรมการ ลูกๆนักเรียนทุกคนด้วยวันนี้ ได้มีโอกาสได้ร่วมกันสมทบทุนหาผ้าป่าเพื่อจะได้ นำเงินรายได้ส่วนนี้ ไปสร้างไปเพิ่มไปเติมไปเสริมไปแต่ง ให้โรงเรียนเรานั้น ดูมีค่า สูงส่งด้วยพระพุทธศาสนา วันนี้ก็นับได้ว่าเป็นโชคดีของญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพทั้งสองก็ได้รับอาราธนาฎีกานิมนต์เขาไว้ให้มาแสดงธรรมในวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนน้ำใจ ของคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านไร่พิทยาคมแล้วก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนน้ำใจ ศรัทธาของญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ขอให้รวยทุกคนทุกคนนะโยมนะ รวย
หืม
แล้วก็รวย
สาธุสาธุ
รวยแล้ว
เป็นไง
รวยอี
อ้าวดีแล้ว
กรวยรำรวยเหลือ
นั่น เข้า
รวยพลับ
โอ้โห
รวยเพลือ
แน่
รวยให้คนข้างๆบ้านเขาบ่นว่ากูรำคาญในความรวยของมึงเหลือเกิน
จะรำคาญพระตอนนี้แหละ
รวยให้ตายเป็นบ้านๆไป
แน่รวยหมดก็เหลือเกิน
ดีจัง
ดีใจอะไรล่ะ
เออ นานๆได้มีโอกาสได้ไปเทศในสถานศึกษา
โอ้
ส่วนใหญ่เราก็จะมีโอกาสได้ไปเทศตามบ้านตามวัด
ครับ
มันก็เป็นนานๆก็จะเจอครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ถ้าเรามาคิดดูเนี่ยมันก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะ
เป็นเรื่องดียังไงล่ะครับ
เนี่ยโดยเฉพาะการจัดงานวันนี้เนี่ย
ครับ
คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีเลยก็ต้องอาศัยครูแล้วก็อาศัยนักเรียน
ครับ
เป็นตัวประสานงาน
ใช่แล้ว
ก็นับได้ว่านักเรียนโรงเรียนนี้ครูบาอาจารย์โรงเรียนนี้นี่นับได้ว่าเห็นคุณค่าในพระศาสนา
อ๋อเอาธรรมะนำทาง
ถูกต้อง
ครับ
จริงๆแล้วจะทอดพระป่านี่ไม่ต้องมีเทศก็ได้
อ๋อไม่ต้องมีก็ได้นะ
เออ นิมนต์พระท่านมาเป็นพยานสักองค์สององค์ให้ท่านรับรู้ว่าโรงเรียนเราจะทอดพระป่าสามัคคี
เออเออ ครับ นั่นสิ
เท่านี้ก็เสร็จกัน
ครับ
แต่คณะครูบาอาจารย์นักเรียนโรงเรียนนี้เขาเห็นสาระ
เป็นสาระ
ในพระศาส นา
ครับ
อยากจะให้ พ่อให้แม่ ให้ลูกนักเรียน
ครับ นะ
ได้รับรู้ในเรื่องของธรรมะ
อ๋อเป็นอย่างนั้น
เอาคุณธรรมจริยธรรมมาปรับมาปรุงให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
ก็เหมือนเราฉีดวัคซีนน่ะ
อ๋อเหมือนฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนให้กับชีวิตเราเอง
วัคซีนอะไรนะเนี่ย
เอา ฉีดวัคซีนด้วยการเอาธรรมะเข้าไปสู่ไปฉีดในร่างกายให้เรามีความกระปรี้กระเป๋าที่จะได้ดำเนินชีวิตสืบต่อไป
อ๋อ ครับ เขาเรียก อ๋อ มีภูมิต้านทานความชั่วเนี่ยนะ
ถูกต้องแล้ว
วัคซีนตัวเนี้ย
โยมเอ้ย
ดี เป็นไง
โลกเราทุกวันนี้อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป
ครับ
อาตมาก็ยังนั่งนึก
นึกอะไรล่ะ
ว่าถ้าหมดคนรุ่นโยมโยมที่มานั่งฟังเทศน์กันเนี่ย
เป็นไง
พวกเราเป็นพระนี่ไปจะจะไป จะไปให้ใครมาใส่บาตรให้พวกเรากินเนี่ย
โอ้แต่ยากแล้วนะ
เออ โยมอาตมานี่บอกตรงๆนะทุกวันนี้ที่อาตมาทั้งสองรูปมีโอกาสได้มีชีวิตอยู่เป็นพระและรอดดำรงชีวิตความเป็นสมณะได้ก็ต้องอาศัยคนรุ่นพ่อรุ่นแม่
อ๋ออาศัยคนรุ่นเนี้ยนะ
ใส่บาตรให้พระกินทุกวัน
ครับ
เช้ามาก็ถือขันข้าวแล้ว
เออเออเออถือข้าวรอแล้ว
นั่งรอพระแล้ว
ครับ
พอพระถึงปั๊บใส่บาตรปุ๊บรับพรปั๊บ
อืม น่า
เออ
สบายไป
อาตมานี่บวชตั้งแต่อายุสิบสองปีปัจจุบันนี้ย่างก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้วโยม
โอ้ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะ
สิบกว่าปีที่บวชมา
ครับ
ก็ได้อาศัยคนรุ่นพ่อรุ่นแม่นี่แหละช่วยกัน
อืม งานงาน
จะไปอาศัยเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเข้าวัดกันโยม
อ๋อไม่ค่อยเข้าวัดเหรอเด็ก
แต่ที่นี่ผมชื่นชมยินดีอย่างหนึ่งที่โรงเรียนบ้านไร่พิทยาคมเนี่ยนะ
เป็นไงครับ
เด็กวัยรุ่น ที่กำลังจะเติบโตเป็นอนาคตที่ดีของชาติเป็นอนาคตที่ดีของหมู่บ้าน
ครับ ครับ
วันนี้เขาไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
เนี่ยผมอยากจะให้หลายๆโรงเรียนเนี่ยเอาแบบนี้เนี่ยเป็นตัวอย่าง
ครับ
แต่ก็ไม่ค่อยจะมีบางครั้งบางทีก็ไม่ค่อยให้สาระแม่ความสำคัญในตรงนี้ไป
มีอะไร นั่นสิ
กลัว
กลัวอะไรล่ะ
ต่อไปถ้าหมดคนรุ่นนี้จะไปให้เด็กวัยรุ่นมาใส่บาตรให้เรากินเขาไม่มีทางหรอก
อ๋อไม่มีโอกาสเนาะ
พระศุกร์ไม่เข้าพระเสาร์ไม่แทรกรถไม่แหกโค้งไม่มีทางได้กินของพวกเขา
โอ้ขนาดนั้นเชียวนะ
ใส่บาตรให้พระกินแต่ละทีทำบุญวันเกิด
ปีละครั้ง
ทำยังก็พระกินวันเกิดของเองปีหนึ่งอิ่มไปทั้งก็ปีเนาะ
แน่อย่างนั้นเชียวนะ
ก็ได้อาศัยคนรุ่นพ่อรุ่นแม่
ครับ
วันนี้โยมได้มาฟังเทศกัน ถามว่าโยมดีใจไหมเนี่ย
ดีใจไหมโยม
ดีใจ
ดีใจ
ขนาดเราเห็นโยมเยอะๆอย่างนี้เรายังดีใจเลยนะ
อ๋อดีใจเหมือนกันนะ
โยมอย่าคิดว่าคนน้อยนะเนี่ย
เนี่ยนะ
ไม่ใช่คนน้อยๆนะ แต่ศาลาอเนกประสงค์เนี่ยมันกว้าง
อ๋อศาลากว้าง
อืม
ที่จริงโยมเยอะแล้วเนี่ย
โยมเนี่ยเยอะนะ
ครับเป็นพันแล้วมั้งน่ะ
ถ้าพวกเราลงไปนั่งกลางสนามนี่เกือบครึ่งสนามนะ
ครับรวมๆแล้วก็หลายพันเนี่ย
วันนี้โยมมาทำบุญทอดผ้าป่า
เป็นไง
สบายใจไหมโยมได้ทำบุญแล้ว
สบาย
ฮะ โยม โยม
โอ้ ก็อยู่กันแค่นี้จะตะโกนทำไมก็ไม่รู้นะ
สบายใจไหมได้ทำบุญแล้วอ่ะ สบายใจ
สบายใจ
ได้ฟังเทศน์ก็สบายใจ
ครับ
สุขเกิดจากการได้สร้างบุญมันเป็นสุขที่แท้จริง
อ๋อเป็นสุขที่จีรัง
เอาเปรียบเทียบให้โยมฟัง
เปรียบเทียบ
ระหว่างโยมเอาเงินมาทำบุญก็เอาเงินไปซื้อหวยอันไหนมันมีความสุขกว่ากันโยมลองตอบพระที่
แหมเล่นก็พูดไม่ออกเลยถามอย่างเงี้ย
ฮะ
จะถามอะไรของรักของหวงของชอบ
บางคนบางท่านซื้อหวยมันก็มีความสุขแต่ทำบุญมันก็มีความสุข
อ้าว รักพี่เสียดายน้องไง
เออ มันก็มีความสุขต่างกัน
อ๋อแต่มีความสุขต่างกัน
เราไปซื้อหวยเขาเรียกสุขแบบปลอมๆแต่ถ้าเราได้สร้างบุญมันมีความสุขที่แท้จริง
อ๋อสุขแบบชั่วคราว อ๋อนั่นอันนี้สุขค้างคืนเลยนะ
เกิดมาเป็นคนมีเงินมีทองใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไป
ครับ
นะเขาบอกมีเงินมีทองพยายามแบ่งทรัพย์ให้มันเป็นส่วนๆไป
แบ่งทรัพย์เป็นส่วน
เราเคยร้องไว้นานแล้ว
แต่ยังไม่เคยร้องในโรงเรียนสักทีเลยนะ
ยังไม่เคยร้องในโรงเรียนสักที
เออให้เด็กๆฟังให้คนหลายๆฟังนะแล้วเป็นยังไง
ละ เรามีเงินมีทองเนี่ย
เออ
บางคนเศรษฐีเขาร่ำรวยแล้วเขาไม่ประมาท
ครับ ครับ
เขายิ่งรวยเขายิ่งทำเขายิ่งสร้าง
อ๋อ
เขาเลยยิ่งมียิ่งรวยไงโยม
ครับเพราะเขารู้จักแบ่งทรัพย์รู้จักแบ่งปัน
แต่ แต่เศรษฐีบางคนเขารวยแล้วเขาไม่ทำเขาไม่สร้างเขาคิดว่าเขาพอแล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าประมาทจะไปคิดว่าเราเกิดมาชีวิตยังไม่ตายเรายังมีโอกาสได้อยู่ยังไม่แก่เลย
แน่
ทีนี้อย่าประมาทในตรงนี้
อ๋อถ้าคิดนี้ประมาทเลยล่ะ
เออมีเงินมีทองพยายามแบ่งให้เป็นส่วนๆไป
แบ่งเป็นส่วน
เหมือนพระพุทธเจ้าท่านแจงไว้ให้เราฟัง
ครับ
ส่วนหนึ่งเราเก็บเอาไป ฝังไว้ส่วนสองนี่ใส่ใช้นี่ คุณชาวส่วนสาม
เป็นไง
ตั้งหากใส่ในปากงูเห่าส่วนสี่ นั้นดาว
อ๋อสี่ส่วน
ให้ คุณกู้ไป
เรียกว่าเอาทรัพย์เก่าไปฟัง คือให้ก่อสร้างบุญกุศล เขาไว้จะสร้างโบสถ์วิหารก่อการอะไรจะติดกันเทศก็ได้ติดพุ่มพระบาดีก็ดี
นี่แหละ สมบัติก็จึงจะไม่ วิบัติในยอมปรา ศจากก็อันตรายทั้งสี่เขาเรียกกันว่าละอนุภา มิดีข้อสองใช้ บนคุณเก่าไป
เพื่อไป แทนคุณบิดามารดอนที่เลี้ยงเรามาก่อน ลำบากยากง่าย
เอาแสงแดดแผดเผาก็เพราะพวกเรา ใช่ไหม อย่าลืมไม่ได้ บิดอนมารดา
สนองกล่อมเลี้ยงเป่าเลี้ยงเช้าค่ำอุ้มลูกอาบน้ำจับลูกกินน
เอ
ม
ยลูกน้อยนอนก่อนละงมแม่อุ้มแนบกินนมลูกมันอ่อนแม่ยังเอา
บางครั้งปากอมมาห่วงนมของแม่อยู่แค่มือทั้งคู่ก็ตะกายเอา
ความชั่วหนักเบา
โอ้
ที่เจ้า
อะไรเขาตั้งขนาดนั้นล่ะ
ฮะ
หันไปทางโน้นชั่ว
ไม่ได้
แต่ความชั่วในตรงนี้เชียว
หันมาทางพวกเรามันยังได้สตังค์
หา
หันไปทางโยมเดี๋ยวไม่ได้สตังค์นะ
จะได้อะไรเล่า
นับดูสิว่าโยมมีกี่เท้า
อ๋อ
อืม
จะไม่เป็นตัง
หันมาทางพวกเรานี่แหละ
ครับ
ผิดถูกอะไรเรายังอภัยกันนะ
อ๋ออ๋อชั่ว
ความชั่วหนักเบา
เป็นเป็น
ที่เจ้า
เป็นไง
เขาโชดพระแม่ยัง ไม่โกรธยังเลี้ยงลูกยา
พระคุณใครเจ้าจากเท่าบิดอนมารดา ลูกได้เงินมาต้องใช้หนี้เก่าไป
เอาส่วนสามต้องหาไก่ป่างูเห่า
โอ้
คือภรรยาเราผู้มั่งมีจนเมื่อความทอดนี้แลดูมีเล่ห์กลชั่วดีปะปนกันอยู่อันแอ
ไปละ ทำ
ทำไม
เป็นไง
จึงว่า
แม่
ภรรยาเป็นงูเห่าเนี่ย
มาทำไมล่ะ
นั่นเชียวอืมนี่
เออ อ้าว
มาเปรียบความข้าวมันช่างแปลกแท้ ถ้าได้เมียดีเป็นดีเหมือนแม่
ทำไมล่ะ
ถ้าได้เมียแย่แม่ดีและยิ่งกว่าเมีย
สี่นั้นแน่ให้บุตรกู้ไป นะข้อสี่นั้นแล ให้บุตรกู้ไป เมื่อลูกเริ่มใหญ่ก็ไปวัน ข้างหน้า เมื่อเราแก่ชราทำมาหากินไม่ไหว
ลูกไม่ ลืมคุณแทนคุณแม่ได้ชุบเลี้ยงกันไปละตานานทุกวั
วันนี้แหละนา
น
สีกา ประสงค์นะที่หยิบโยกเอามาเทศทันนะถ้าก็จำได้เมื่อกลับไปถึงบ้านเอาไป จานกันเถิดในใจ
และแบ่งทรัพย์สี่ส่วนที่ฉันเอามาองค์พระศาสดาก็ท่านได้ตรัสเข้าไว้ ให้โยมสะสม อบรมบุญทาน
จะพาโยมนา ไปสู่ยังเมืองวิมาน เอ่ย
จบไปอีกหนึ่งกลอน เขาเรียกแหล่แบ่งทรัพย์สี่ส่วน
โอ้ แบ่งทรัพย์สี่ส่วนนะ
เออ
ครับ
เขาเรียกแหล่ธนาคารบุญถ้าภาษาแหล่ก็เรียกธนาคารบุญ
แต่ธนาคารบุญ
ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารไทยกรุงเทพธนาคารกรุงศรีอยุธยาพวกนั้นก็เป็นธนาคารเขาเรียกธนาคารภายนอก แต่ธนาคารภายในก็คือธนาคารที่เราฝากทรัพย์ภายในก็คือทรัพย์ของพระอริยะ
อ่าอย่างนั้นใช่ไหม